คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สองตัวบนตรงๆ ไม่ต้องกลับ ก็มีให้สองสูตรเหมือนเดิมนะครับ เอาสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ เป็นสิบบนกับหน่วยบนงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ไว้จะเป็นชุดนี้นะครับ หนึ่งเมษายน ผลออกนะครับ หก แปด เจ็ด นะครับ สองตัวบนก็จะเป็น แปด เจ็ด เข้ามานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แปด เจ็ด สูตรที่ใช้นะครับ ก็ยังเป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรไหนเข้าเราก็มาใช้กันต่อนะครับ ในงวดถัดไปสูตรแรกนะครับในคลิปนี้ก็คือหลักสิบบน เข้ามาแล้วนะครับ รวมๆก็ สิบเอ็ด งวดขึ้นไปนะครับ สูตรที่เราใช้นะครับ หลักร้อยบวก สิบล่างบวก สิบล่างบวก สิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกสี่ ก็ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัวก็จะได้ห้าเลขนะครับ เป็นหลักสิบบน อีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือหลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับหน่วยบนนะครับสิบเอ็ดงวดนะครับเอามาเทียบให้มันเท่ากันนะครับจริงๆเยอะกว่านั้นนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกหนึ่ง ก็ได้ห้าเลขนะครับสิบบนนะครับกับหน่วยบนก็มาจับคู่กันก็จะได้ ตัวเลขมาทั้งหมดก็ยี่สิบห้าชุดนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามเลขท้ายสองตัวสามสอง ห้า บวกสามบวกสามบวกสาม บวกสอง ห้าบวกสาม ได้แปดนะครับแปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหก ก็ใช้เลขหกนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งห้า จะได้ห้าเลขนี้นะครับสิบบนนะครับ ต่อไปเป็นสูตรหน่วยบน ห้า บวกหก บวกสามบวกสองบวกสอง ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ใช้เลขแปดนะครับไปบวกกับเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก เจ็ดเป็นของฝั่ง หน่วยบน มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรแรกนะครับหาสิบบนนะครับ ก็คือหลักร้อยบวก สิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกสี่ ก็จะได้ห้าเลขนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับหน่วยบนก็คือ หลักร้อยบวก สิบบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกศูนย์บวกหนึ่ง บวกสองบวกห้าบวกหนึ่ง ก็จะได้ห้าเลขนะครับ นำทั้งห้าเลขนะครับมาจับคู่กัน ก็เริ่มที่เลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด ต่อไปเลขศูนย์นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็เลขห้านะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ไปดูผลกันนะครับ หนึ่งเมษายน รางวัลที่หนึ่งนะครับได้ หก หก เก้า หก แปด เจ็ด เลขท้ายสองตัว สาม สอง คลิปนี้ก็อยู่ที่สองตัวบนนะครับ แปด เจ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาตรงๆนะครับ ใครมีเลขเด่นเลขดับก็เอามาตัดเอามาเน้นได้นะครับ ต่อไปเป็นสถิตินะครับมาเทียบกันให้ดูนะครับในแต่ละงวดฝั่งซ้ายนะครับเป็นหลักสิบบนฝั่งขวาเป็นหลัก หน่วยบน แปดงวดแรกนะครับที่เข้ามานะครับที่เทียบกัน สี่ สี่งวดนี้มีเบิ้ลมีหามนะครับสิบบนก็ต้องมีเลขสี่หน่วยบนก็มีเลขสี่นะครับ สอง หนึ่ง สิบบนมีเลขสองนะครับหน่วยบนก็มีเลขหนึ่ง แบบนี้นะครับ งวดที่สามได้สี่ สาม สิบบนเลขสี่นะครับ สามก็จะเป็นหน่วยบน ต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับถึง จะจับคู่กันได้นะครับในแต่ละงวด งวดที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับงวดสิบเอ็ดก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำให้ดูเมื่อกี้ งวดที่เก้าได้ห้า สี่นะครับไม่ใช่ห้า สี่ บนนะครับเก้า สี่ พูดผิดนะครับสิบบนมีเลขเก้านะครับหน่วยบนก็มีเลขสี่ งวดที่สิบ หก สามมีเลขหก เลขสามนะครับ งวดล่าสุดก็แปด เจ็ด มีแปดแล้วก็มีเจ็ด แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาหางวดที่จะถึงนี้นะครับ สิบหก เมษายน จากสองสูตรนี้นะครับใช้ผลวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับ หก หก เก้า หก แปด เจ็ด เลขท้ายสองตัว สาม หก หก บวกสามบวกสามบวกสาม บวกหก หลักร้อยนะครับบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ขอใช้เลขหนึ่งไปบวกเลขคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสี่คงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ หก บวกแปด บวกสามบวกหกบวกหก หกตัวนี้หลักร้อยนะครับแปดก็คือสิบบน สามคือสิบล่างหกอีกสองตัวเป็นหน่วยล่าง หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้ยี่สิบเก้านะครับก็ใช้เฉพาะเลขเก้า นำเก้าบวกกับเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกห้าคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปดนะครับครบแล้วนะครับสิบบนนะครับได้สอง สาม ห้า หก ศูนย์หน่วยบนได้เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ก็นำมาจับคู่กันนะครับเรียงกันไปเลยนะครับ เริ่มที่เลขสองนะครับสิบบนนะครับหน่วยบนก็เรียงไปเลยนะครับเก้า ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ก็จะได้สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สอง แปด ต่อไปเลขสามนะครับ สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด หกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครบแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ชุดนะครับ สิบหก เมษายน สรุปนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียงจากน้อยไปมากนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แถวสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ หก ศูนย์ หก สอง หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ครบแล้วนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ เข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนนะครับ งวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะครับ สำหรับสองตัวบนตรงๆ ไปดูกันได้นะครับ หนึ่ง เมษายนนะครับ ที่ให้ไว้นะครับ ก็เข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ทุกสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับ ทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ